สวัสดีทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ผมนำ พระเลี่ยงกรุประตูลี้นะครับ มาให้ท่านรับชม และให้ท่าน ดูว่ามันแท้ หรือเก๊นะครับ เนื้อเป็นลักษณะคล้ายสีมะขาม สีมะขามนะครับ ส้มมะขาม สีประมาณนั้นนะครับแต่ด้านหลังจะออกมีสีส้มนะครับ ด้านหลังมันลักษณะแบบเป็นสองสี มีสีออกส้มผสม ด้านข้างนะครับ มาดูครับ คือที่เขาบอกมาคือว่า ด้านบนเนี่ย ด้านบนนี่คือ ไม่ใช่ฉัตรนะครับเป็นพระพุทธรูปนะครับเขาบอกเป็นพระพุทธรูปนะครับ เนี่ยด้านบนสุดเลย มันจะมี ขอบซุ้มด้านในนะครับขอบซุ้มด้านนอกนี่เขาเรียกเป็นบัวเหลี่ยมนะครับ บัวเป็นเหลี่ยมนะครับ พระที่อยู่ด้านบนเนี่ย มันจะชิดไปทางด้านซ้ายขอบซุ้มนะครับขอบซุ้มเนี่ยมันมามันชัดมาถึงตรงแค่ตรง ตรงตรงด้านปลายเกศพระนะครับเนี่ยประมาณเนี้ย มันชัดมาเป็นเส้นเห็นไหมแล้วก็ไปทางนี้มันจะลางนะ แต่ด้านบนเนี่ยพระด้านบนเนี่ยจะชิดเส้นเลยนะครับแต่ด้านนี้มันจะห่างนะ ด้านฝาองค์พระจะดูห่างนะแต่ด้านนี้มันจะชิดเส้นเลยครับเส้นนี้มันจะลางครับขึ้นไปบนมันจะเห็นลำไร คือมันจะ ลางครับด้านซ้ายองค์พระเนี่ยมันจะมาชัดอยู่แค่ตรง สุดเลยเศียรพระมาหน่อยถึงใบ ใบ ใบของด้านนอกของพระใบใหญ่เนี่ย จะเอียงเอียงชิดนะครับลักษณะเอียงชิดเส้นขอบซุ้มนะครับ ขอบซุ้มด้านในนะครับด้านนอกเป็น บัวเหลี่ยมนะครับลักษณะบัวเหลี่ยมนะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่ง คือบัวด้านเนี้ย ด้านนี้จะมองไม่ค่อยเห็นเพราะว่ามันเป็นเลี่ยมอยู่นะ บัวใบด้านนอกครับมันจะมีบัวเม็ดสี่เหลี่ยมด้านนี้จะใหญ่กว่าด้านนี้นะครับ ด้านซ้ายจะใหญ่กว่าด้านฝา ด้านฝาองค์พระนะด้านฝาจะดูเล็กฝานะครับ เนี่ยด้านฝาจะดูเล็กฝาแต่ด้านซ้ายเนี่ย มันจะดู ใหญ่ฝานะครับ ดูใหญ่ฝา นี่มาด้านล่างเนี่ยจะดูใหญ่ แต่มันมองไม่ชัดเพราะว่าขอบพลาสติกมันอัดเข้ามา แล้ว อันนี้น่าจะเป็นพระโมคคัลลาพระสารีบุตรว่านะผมเดานะ จะหน้าไม่เหมือนกันนะครับหน้าไม่เหมือนกันหน้าจะไม่เหมือนกันองค์นี้จะหน้าประมาณนี้องค์นี้หน้าประมาณนี้ ดูแล้วมันก็ลึกนะครับ แต่ผมไม่ไม่ ไม่ตีว่ามันแท้หรือเก๊นะครับคือผมก็ไม่รู้หรอกแต่ดูพิมพ์มันก็ชัดดี มันชัดว่า ที่เขาบางคนที่เขาออกมามัน แต่ด้านฝาองค์พระด้านล่างเนี่ยตรง ตรงด้านล่างเนี่ยมันจะลักษณะมันเหมือนกับไม่เต็ม มันเหมือนเป็นเนื้อเป็นเกินไปแล้วแต่ที่จริงมันจะต้องเป็นใบบัวสี่เหลี่ยมด้านฐานนี่เป็นใบบัวนะ บัวสี่เหลี่ยมนะ มันจะต้องมาถึงอันนี้แต่อันนี้มันเป็นเนื้อแบบเนื้อเกินขึ้นมา แล้วก็ตรงนี้ เป็นเนื้อเกินแต่ด้านในของ ช้างครับมันจะเห็น จะเห็นชัดนะครับ เห็นว่ามันมีคล้ายเสาสองสองต้นนะครับข้างละสองต้นเห็นชัดไม่เบลอนะครับ ด้านในเลย แสงส่องไม่ถึงนะครับเนี่ยด้านในถึงแล้ว มันจะเห็นชัดไม่เบลอนะครับมันจะมีเหมือน เหมือนกับขาโต๊ะว่ะ ผมนึกเอานะผมคิดเอาเองอะไม่มันจะเป็นขาว่ะก็ไม่รู้ถ้าพูดผิดก็ขอโทษนะ ขาโต๊ะมันจะชัดนะครับ ด้านในร่องของ ข้างช้างนะ ช้างตรงกลางก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยช้างนี่ช้าง นี่งู งวงของช้าง จะเป็นลักษณะนี้ครับด้านในก็จะเห็น เป็นสองแท่งนะครับสองแท่งชัดนะครับ มันอยู่ด้านในเลย ผมก็ไม่รู้ว่ามันแท้หรือเก๊นะครับท่านที่ผู้รู้ก็ ลองพิจารณาดู คือถ้าแท้ผมเปิดนะครับ ถ้าแท้ผมเปิดราคา ด้านใน ด้านในร่องมีไข่เทาๆจับอยู่นะครับ แต่ผมดูว่ามัน ร่องเริ่มมันลึกเดียวลายลึก แล้วก็ไอ้ใบสองข้างมันก็ดูไม่เท่ากันอยู่ แล้วก็ดูที่นี่ดู ดูไว้ด้านในสองแท่งด้านในมันชัด แล้วด้านหลังเนี่ยมันเป็นลายนิ้วมือครับ ด้านหลังพื้นจะเป็นลักษณะเนี้ย เป็นเหมือนปาด เอานิ้วไปจับ นิ้วไปจับบีบออกมาประมาณนั้นเพราะมันเป็นลายนิ้วมือแล้วก็ เป็นแหลมเป็น เป็นนูนเป็นร่อง เนี่ยเป็นเนื้อสีส้มกับสี สีมะขามเปียกอะ เนี่ยมีมีสีส้มมันมีสองสี ถ้าท่านดูว่าแท้เนี่ย ผมเปิดราคาห้าแสนบาทนะครับ ถ้าดูว่าแท้นะครับ เอาห้าแสนบาท พระเลี่ยง กุประตูลี้นะครับ เขาว่ามีทั้งหมดหก กุ ที่ไปหาข้อมูลมามีทั้งหมดหกกุ พิมพ์นี้ก็คือกุประตูลี้ พิมพ์ บัว บัวเหลี่ยม บัวเหลี่ยมคือเนี่ยใบบัวมันจะเป็นเหลี่ยม ดูด้านล่างครับด้านล่างจะเป็นลักษณะนี้ มีลายนิ้วมือครับ ก็เปิดในราคาห้าแสนบาทนะครับใครดูแท้ดูถูกใจนะครับ ก็ติดต่อมาที่ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า เก้า หก ห้า สี่ แปด เจ็ด เก้า สี่ นะครับขอขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับสวัสดีครับ